สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงรวยสุขภาพนะคะกับดิฉันศิรัชยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะพาคุณผู้ชมมานะคะที่โถงชั้นหนึ่งนะคะของอาคาร 25 ปี อยู่ที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะซึ่งถือว่าเป็นอาคารใหม่นะคะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้นะคะคนไทยหลายๆคนนะคะมัวแต่ทำงานนะคะหรือว่าน้องๆหนูๆก็อาจจะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะจนลืมดูแลตัวเองไปค่ะบางคนนะคะก็ลืมที่จะทานอาหารให้ตรงเวลานะคะก็เลยอาจจะมีอาการแสบร้อนในอกนะคะหรือบางครั้งก็จะเปรี้ยวขมในลำคออาการเหล่านี้นะคะเป็นที่มาของโรคที่ชื่อว่ากรดไหลย้อนค่ะใครเคยเป็นคงรู้ดีถึงความทรมานของโรคนี้นะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าโรคกรดไหลย้อนมีที่มาที่ไปอย่างไรพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของนายแพทย์ธาราดล ธาราศักดิ์นะคะซึ่งเป็นอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารประจำโรงพยาบาลวิภาวดีอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะทำไมตอนนี้คนเมืองหลายๆคนนะคะเป็นโรคกรดไหลย้อนกันล่ะคะ
ก็อาจ คือโรคนี้จริงๆมีมานานแล้วนะฮะนะแต่ส่วนใหญ่เป็นในคนตะวันตกนะครับนะซึ่งคนตะวันตกเนี่ยจะมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง
อือฮึ ค่ะ อืม
รูปร่างแต่ละคนก็จะอ้วนซึ่งโรคนี้ พฤติกรรมต่างๆนี้เป็นปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
นะฮะซึ่งปัจจุบันคนแถวเอเชียหรือบ้านเราประเทศไทยก็มีพฤติกรรมที่คล้ายชาวตะวันตกมากขึ้น
อืม ค่ะ
คือรับประทานอาหารมื้อใหญ่ๆอาหารมันๆนะครับรับประทานเสร็จแล้วก็จะล้มตัวลงนอนเลย
อืม ค่ะ
ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้โรคกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นครับโรคนี้ก็เลยพบมากขึ้นในปัจจุบัน
อืม อาการแบบไหนที่จะบอกว่าใครเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือไม่หรือแค่อาจจะอิ่มแล้วก็อึดอัดเท่านั้นนะคะคุณหมอ
อาการคือที่จำเพาะจะมี2อย่างนะฮะคือ1ก็คืออาการแสบร้อนกลางหน้าอก
อ๋อ
นะครับ 2ก็คืออาการเรอเปรี้ยวหรือขมคอซึ่งเกิดจากกรดที่มันย้อนกลับขึ้นมาถึงคอนะฮะ 2อาการนี้คืออาการที่จำเพาะกับกรดไหลย้อนถ้ามีอาการ2อย่างนี้ก็คือสามารถวินิจฉัยได้ทันทีว่าเป็นกรดไหลย้อนนะฮะ
อืม ค่ะ อ่าฮะความอันตรายของโรคนี้เป็นยังไงคะ
คือโรคนี้ ก็มีตั้งแต่ทำให้รบกวนชีวิตประจำวันนะครับอาจจะมีการแสบร้อนไม่สบายตัวมีขมคอตลอดเวลา
ค่ะ อืม อือหือ
หรือในบางคนถ้าเป็นมากอาจจะเช่นเป็นตอนกลางคืนอาจจะรบกวนการนอนได้ทำให้นอนหลับไม่สนิทเนื่องจากมีอาการแสบหน้าอก
อืม ค่ะ อืม
หรือถ้าปล่อยไว้นานๆหลายๆปีนะฮะ คือกรดเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังของหลอดอาหาร
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีผลแทรกซ้อนบางอย่างได้ เช่นอาจจะมีหลอดอาหารตีบนะฮะทำให้มีอาการกลืนไม่ลงนะฮะหรือถ้าเป็นมากกว่านั้น
อืม อืม
มันจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งของหลอดอาหารส่วนปลายได้ด้วย
โอ้โหถือว่าอันตรายเหมือนกันสำหรับโรคกรดไหลย้อนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะทีนี้ถ้าถามคุณหมอถึงเรื่องของการป้องกันสำหรับใครที่ยังไม่เป็นนะคะว่าเขาควรจะมีพฤติกรรมปรับพฤติกรรมแบบไหนเพื่อป้องกันโรคกรดไหลย้อนไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเองอะคะ
ครับก็จากที่กล่าวไปช่วงต้นนะฮะก็คือต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมการรับประทานอาหาร
อือหือ
เช่นอาจจะต้องไม่ทานแต่ละมื้อให้มากจนเกินไปนะฮะ
อืม
หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารเช่นประเภทบุฟเฟ่ที่มันต้องทานปริมาณมากในครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ อือหือ
รวมถึงอาหารที่เป็นอาหารมันๆ
มันๆด้วยใช่ไหมคะอืม
ด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างก็ทำให้เกิดได้เช่นไม่ควรล้มตัวลงนอนทันทีหลังจากรับประทานอาหารควรเว้นระยะอย่างน้อยสักประมาณ
ค่ะ อืม
2-3 ชั่วโมง
อ
นะคืรับการใส่เสื้อผ้าที่รัดตัวเกินไปเนี่ยบางทีก็มีส่วนนะฮะมันจะ
ม ให้เกิดได้เหมือนกันเหรอคะ
ทำให้ความดันในช่องท้องเพิ่มขึ้นแล้วก็มีกรดไหลย้อนขึ้นมาง่ายขึ้นได้นะครับหรือในคนที่รูปร่างอ้วนพวกนี้ทำให้มีความดันในกระเพาะสูงขึ้นก็ทำให้โรคกรดไหลย้อนเป็นง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารลดน้ำหนักออกกำลังกายพวกนี้ช่วยได้ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของอาหารเลยที่เป็นที่มาของโรคนะคะทีนี้ถ้าคนที่เป็นอยู่แล้วค่ะคุณหมอคะวิธีการรักษาแนวทางของทางด้านของคุณหมอที่ดูแลคนไข้ในแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีโอกาสหายขาดหรือเปล่าคะ
ครับ การรักษาที่ง่ายที่สุดนะฮะคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับก็คือตั้งแต่งดอาหารมันๆลดน้ำหนักนะฮะ
อืม ค่ะ
หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มื้อดึกเกินไปไม่ควรนอนหลังทานอาหารแต่ว่าในคนที่เป็นโรคนี้รุนแรงนะครับเช่นมีอาการติดต่อกันในสัปดาห์หนึ่งมากกว่า 2-3 ครั้งขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
บางทีการปรับพฤติกรรมอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ
อือหือ
ก็คงต้องมีการรักษาโดยการใช้ยานะครับยาหลักก็เป็นยาลดกรดชนิดรับประทานนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมียาอีกหลายๆตัวซึ่งมาช่วยได้
อือฮะ
นะครับหรือในบางคนที่หูรูดของหลอดอาหารเขาไม่แข็งแรงจริงๆเนี่ย
อือหือ
มันก็คงต้องรับประทานยาค่อนข้างนานนะฮะบางคนอาจจะต้องทานเป็นปีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรา
อืม โอ้
กำจัดปัจจัยเสี่ยงไม่ได้โรคมันก็จะไม่หายนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วถ้ารับประทานยายังไม่ได้ผลนะฮะเราก็มีการรักษาวิธีอื่นเช่นการผ่าตัดนะครับมันจะเป็นการผ่าตัดไปรัดไอ้หลอดอาหารส่วนปลายนะฮะให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นกรดจะได้ย้อนมาได้ยากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ วิธีการผ่าตัดที่ใช้ในการรักษาถือว่าใช้กันเยอะไหมคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้
ยังใช้ค่อนข้างน้อยนะฮะเนื่องจากการผ่าตัดมันก็มีความเสี่ยงหลายอย่าง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่โรคนี้รักษาได้ผลดีด้วยการใช้ยา
อ่าฮะ
นะฮะส่วนใหญ่การผ่าตัดเราจึงเก็บไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายมากกว่า
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองนะคะคุณผู้ชมที่อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของการทานอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานอาหารเยอะเกินไปมันเกินไปทานเสร็จแล้วนอนเนี่ยนะคะต้องระวังให้ดีเพราะว่าโรคนี้ถือว่าเป็นโรคที่มีความเสี่ยงแล้วก็มีอันตรายมากกว่าที่เราคิดด้วยเรื่องของท่านอนค่ะคุณหมอเห็นคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะสามารถปรับลดผลของโรคกรดไหลย้อนจากท่านอนได้ด้วยใช่ไหมคะทำได้ยังไงบ้างคะ
ก็คือ ส่วนใหญ่ถ้าเราล้มตัวลงนอนใช่ไหมฮะกรดมันจะไหลย้อนกลับขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ง่ายขึ้น
อืม
ฉะนั้นวิธีช่วยอาจจะมีหนึ่งคือหนุน บริเวณด้านศีรษะให้สูงขึ้นอย่างน้อย
ค่ะ
6-8 นิ้วนะครับเช่นอาจจะเอาพวกแผ่นไม้หรือแผ่นโฟมรองที่ใต้ฐานของที่นอนก็ได้
อืม ค่ะ
นะฮะแต่วิธีนี้ข้อเสียคือมันจะนอนลำบากขึ้น
มันจะเมื่อยหน่อย
ตัวมันจะไหลลงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็จะเมื่อย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะใช้การวิธีนอนตะแคงซ้าย
นอนตะแคงซ้าย
นะครับนอนตะแคงด้านซ้ายบางคนก็ช่วยได้
ค่ะ
นะครับ
จะช่วยยังไงเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อนให้ลดอาการลงได้คะ
มันทำให้มุมของกรดที่จะไหลย้อนขึ้นมามันทำได้ยากขึ้นนะ
ถือว่าเป็นเคล็ดลับ
เพราะ ในบางคนพอช่วยได้
นะ อ่าฮะถือว่าเป็นข้อคิดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราจะปรับพฤติกรรมได้หรือไม่ส่วนเรื่องของการป้องกันก็บอกไปแล้วนะคะรักษาคุณหมอก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เรื่องของยาเป็นสำคัญด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าได้รับความรู้ไปมากทีเดียวนะคะในช่วงของรวยสุขภาพค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทางด้านของนายแพทย์ธาราดลธาราศักดิ์ค่ะซึ่งเป็นอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารประจำโรงพยาบาลวิภาวดีขอบคุณคุณหมอมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของช่วงรวยสุขภาพแล้วนะคะติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะเวลาเดียวกันนี้ในรายการรวยหุ้นค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ